ตอนนี้คลิปสัมภาษณ์ดรไทยก็ได้เดินทางมาถึงตอนที่3แล้วนะครับ คลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องการเรียนคณิตศาสตร์ในภาษาอังกฤษและก็ภาษาไทยครับว่ามันต่างกันยังไง แล้วก็พูดถึงเรื่องคณิตศาสตร์ในแต่ละพื้นที่ครับว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้างแล้วอันไหนดีกว่ากัน เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ผมสงสัยขึ้นมาครับครูเรียนนานาชาติมาใช่ไหมครับ
ใช่มันเป็นหลักสูตร international
ครูรู้สึกว่าคณิตศาสตร์ถ้าเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาไทยนี่มันต่างกันเยอะไหมครับแล้วอันไหนครูว่าอันไหนดีกว่ากัน
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
เพราะว่า คนที่คิดมาไม่ใช่เรา ตอนที่เขาคิดขึ้นมา ตอนที่เขาคิดขึ้นมาเรายังทำอะไรอยู่ไม่รู้เลยแต่เราเอาของเขามาแปลยิ่งแปลก็ยิ่งใช้ ศัพท์อะไรก็ไม่รู้ยากอะ จริงๆตัวรากที่เขาคิดมามัน อธิบาย topic ที่เขากำลังจะ ที่เรากำลังจะเรียนอยู่ชัดเจนในรากศัพท์ของเขาอยู่แล้วอะเข้าใจไหมเออเรามาแปลบางอย่างเป็นแบบเป็นชื่อไทยเราก็ ไม่เจอรากเนาะ ทำให้งงไปด้วยซ้ำอ่ะใช่คิดว่าเรียนเป็นภาษาอังกฤษอ่ะเหมาะแล้วแล้วก็ ท้ายที่สุดแล้วอ่ะคณิตศาสตร์มันเหมือนภาษาภาษาหนึ่ง ถ้าเราจำเป็นต้องทำงานวิจัยต่อกับคนต่างประเทศเขาไม่มาอ่าน paper ไทยหรอกทุกที่เขาก็ใช้ paper ที่เป็นภาษาสากลในการคุยร่วมกัน ขนาดตัว summation ทั้งโลกยังเข้าใจตรงกันเลยว่าคืออะไรเพราะมันคือภาษาที่แบบนักคณิตศาสตร์เข้าใจอ่ะ ใช่ ประมาณแบบนั้น
ภาษาอังกฤษนี่ก็คือถ้าเรียนภาษาอังกฤษดีกว่าใช่ไหม
คิดว่าต่อให้มันจะเป็นหลักสูตรไทยแต่ว่าถ้าเราเรียนปริญญาโทปริญญาเอกเราสามารถทำเป็นอังกฤษไปเขาก็ไม่ว่า
อืมโอ้
ได้จะเขียนเล่มเป็นอังกฤษก็ได้เขาไม่ว่านะ ต่อให้เรียนหลักสูตรไทยก็เถอะ อืม
แล้วคำถามอันนี้เป็น part ที่สุดท้ายแล้วนะครับถ้าจบสาขานี้มาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีหรือสาขาคณิตศาสตร์เนี่ย มีงานไหนที่สามารถไปทำได้บ้างครับ
จริงๆแล้วนะ มันเยอะมากๆเพียงแต่พวกเราอ่ะไม่รู้เองพอเวลาพวกเราศึกษาน้อยเนาะพวกเราอาจจะหรือไม่ได้ศึกษาน้อยหรอกพวกเราอาจจะเคยได้ยินแค่อาชีพหลักๆเช่น หมอครูทหารตำรวจแต่เราถ้าเราไปอยู่ในองค์กรจริงๆเนาะ ในหน่วยงานสมมติยกตัวอย่างเลยเช่น Shopee หรือ Lazada เขาจะมีหน่วยงานชื่อว่า BI
BI
Business Intelligence เนี่ยเป็นอาชีพเลยนะ Data Science Data Engineering Data Analytics คือพวกเนี้ยใช้คณิตศาสตร์และสถิติหมดเลย และเป็นตัวสำคัญที่ขับเคลื่อนองค์กรให้ได้กำไรและเติบโตด้วยใช้ความรู้คณิตศาสตร์ทั้งนั้นเลยแต่ถ้าจะเอาตรงสายเลยนะการจบคณะเนี้ยต้องเข้าใจก่อนว่าเราต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์ ถ้าจะเอาตรงสายคณะวิทย์ คำว่าวิทย์ก็คือนักวิทย์เรียนจบมาเป็นนักวิทย์นักวิทย์ทำงานที่ตรงที่สุดคือการทำงานวิจัยซึ่งการทำงานวิจัย คือการทำงานในมหาวิทยาลัยหรือ บริเวณที่มีการศึกษา เพราะฉะนั้นงานที่ตรงสายที่สุดของการจะเป็นนักวิจัยคือการมาเป็นอาจารย์หรือเป็นครู โดยเฉพาะอาจารย์มหาวิทยาลัยแล้วก็สอนระหว่างสอนเนี่ยงานอีกงานหนึงที่เป็นงานหลักคือการต้องตีพิมพ์ paper แล้วคิดงานวิจัยใหม่ตลอดที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเนาะอันนี้คือจะตรงสายเลยใช้ความรู้ที่เรียนปริญญาเอกทำตลอดเลยแต่ ถ้าไม่ชอบอะไรแบบนี้ถ้ารู้สึกผะอืดผะอมกับสิ่งที่เป็นวิชาการอ่ะ ให้ไป ทำอย่างที่ว่าไปอยู่ในองค์กรที่ทำเป็นแนวธุรกิจหรือจริงๆหลายๆที่ใช้นักคณิตศาสตร์สถิติหมดเลย เช่นโปรแกรม เนี่ยแค่ Microsoft Teams หรือ LINE ที่เราใช้เนี่ยก็มีหน่วยงานคล้ายๆมีทีมทีมหนึ่งที่ต้องรู้คณิตศาสตร์และสถิติอยู่ในนั้นเออ ทุกที่มีหมดนักสถิติก็อยู่ในองค์กรแม้แต่ข้าราชการก็ยังมีเลยอะทุกที่เลยอืม
คล้ายๆว่าเหมือนวิเคราะห์ตัวเลขแล้วก็เอาไปแบบ
ใช่
ประเมินผล
ใช่ อย่างนั้นเลยจะมีตั้งแต่ การวิธีการเก็บข้อมูลที่ถูกต้อง เอาข้อมูลมาคลีนทำความสะอาดเพื่อใช้เฉพาะข้อมูลที่ใช้ได้ สมมติเป็นสายงาน Data Science ที่กำลังบูมตอนนี้เนาะ Data N จะเป็นอาชีพหนึ่งชื่อว่า Data Engineering จะดูแลเกี่ยวกับฐานข้อมูล ต้องเขียนภาษา PHP เป็นดูแล Database ได้ จะเป็นคนจัดการข้อมูล ระเบียนข้อมูลส่งต่อมาให้ Data Science Data Science คือนักวิทยาศาสตร์ข้อมูล ใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์อัลกอริทึมต่างๆในการแปลผลข้อมูล ออกมาว่าสรุปจากข้อมูลทั้งหมด สรุปด้วยทฤษฎี 1 2 3 แล้ว ให้ Data Analytics เนี่ยนำไป Visualize ใส่ PowerPoint หรืออะไร แล้วก็โชว์ผู้บริหารอย่างเงี้ยเขาอ่านเสร็จอ๋อคุณมีข้อสรุปเกี่ยวกับข้อมูลโดยใช้หลักการคณิตศาสตร์สถิติมา3อันใช่ไหมเขาก็เลือกเอาว่าเออเขาชอบอันไหนสุด เขาก็เอานำสิ่งนั้นไป บริหารองค์กรต่ออะไรแบบนั้นใช่ ใช่ความรู้ทั้งนั้นเลย อืม อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับธุรกิจเนาะแต่ถ้าสายวิชาการก็มาแบบครู <laughs> อืม
แล้วคือ ต้องขอว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมีค่อนข้างเป็นภาพลบกับคณิตศาสตร์ว่ามันยากหรือว่าไม่ค่อยชอบคณิตศาสตร์ ครูมีทายมีอะไรแบบอยากจะบอกไหมครับหรือว่ารู้สึกยังไง
เราต้องพูดกันแบบ ideally เลยเนาะแบบอุดมคติ
ครับ
แน่นอนเราต้องพูดตรงๆว่ามันแก้ยากมากๆที่จะให้คนส่วนใหญ่อะมาชอบคณิตศาสตร์เพราะหนึ่ง คณิตศาสตร์กว่าจะไปมองเห็นว่ามันทำอะไรได้จริงๆอะ
ครับ
มันต้องผ่าน การเก็บองค์ความรู้เป็นขั้นบันไดไปเรื่อยๆมันจะมีคำถามระหว่างเรียนตลอดอะ ว่าเรียนไปใช้อะไร
อืม
ถูกปะ จนกว่าจะแบบเก็บไปจนถึงจุดเนี้ยจริงๆมันถึงจะสร้างเทคโนโลยีได้คือระหว่างนั้นเราคงบอกไม่ได้ว่า เราคงบอกได้กว้างๆว่ามันเอาไปใช้สร้างสิ่งนี้นะ เผื่อใครจะมีประกายออกมาก็ได้แต่ว่าเขาคงแบบก็แล้วไงก็ใช้ตังค์ซื้อก็ได้บางคนก็เป็นอย่างนั้นคือ ก็ มันทำอะไรไม่ได้แต่ว่าสิ่งที่จะบอกก็คือว่ามันอยู่รอบๆตัวเรานั่นแหละไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างเลยเนี่ยมันคือคณิตศาสตร์อธิบายได้หมด มือถือที่เราใช้ ทุกอย่างอะ ลมที่พัดมันก็อธิบายได้วิทยาศาสตร์แอร์ที่เราใช้อยู่เนี่ย ก็สร้างมาจากไฟฟ้าที่ เปิดแอร์เราก็คณิตศาสตร์ เขาแค่แบบว่าไม่เห็นว่ามันอยู่ตรงนั้นเฉยๆอะ ถามว่าทำได้จะทำยังไงให้คนมาชอบ เราไม่เคยรู้สึกว่าเราจะทำให้คนมาชอบได้อยู่ที่ว่าเขาชอบเองโดย DNA หรือเราเรียกไม่ถูกอ่ะถ้าเป็นคนคนนั้นเขาจะชอบแต่ถามว่ามีสิทธิ์ทำให้เขาชอบได้ไหม ก็คงแบบทำได้แต่คงไม่เยอะอ่ะ ไม่รู้ว่าเห็นตรงกันไหมนะแต่ว่า จะทำให้คนทุกคนมาชอบคณิตศาสตร์เนาะแต่จริงๆทั้งโลกเนี้ยมันมีความหลากหลายเนาะมีหลายศาสตร์เนาะคณิตศาสตร์อาจจะเป็นศาสตร์ที่ ต้องเข้าใจว่ามันคอนเทนต์น่ะ มันไม่ได้กิจกรรมหรือสนุกสนานจริงๆขนาดนั้นก็คนอาจจะไม่ชอบมันไม่ได้บันเทิงแล้วกันมันคือวิชาการ
ถ้าอย่างนั้น ครูมี เทคนิคในการเรียนคณิตศาสตร์แนะนำไหมครับ
หนึ่งเลย ชอบก่อน
ชอบก่อนอ๋อ
ชอบก่อนเลยถ้ารู้ตัวว่าคณิตศาสตร์มันไม่ใช่อ่ะอย่าไปฝืนอันนี้เราจะแบบว่า เรารู้สึกว่าอย่าไปฝืนไปต่อทางคณิตศาสตร์เรารู้สึกว่าให้รู้เท่าที่จำเป็นต้องใช้
แค่นั้นพอ
แค่นั้นพอถ้าไม่ชอบรู้ยังไงก็ได้ใช้ให้ไม่โดนทอนเงินแล้วโดนหลอกอ่ะ คำนวณเบี้ยคำนวณประกันแค่คำนวณดอกเบี้ยเป็นคือใช้ชีวิตได้ถ้าไม่ชอบขอแค่นั้นเลย
ครับ
เนี่ยคือสิ่งที่ครูคณิตคนหนึ่งคาดหวังเลยนะกับเด็กทุกคนในโรงเรียนว่าถ้าไม่ชอบคณิต พื้นฐานแค่นี้ว่าแต่ถ้าคนไหนมันชอบ เราก็จะดันต่อไปเลยให้เขาไปถึงจุดเรา เทคนิคในการเรียนคือหนึ่งชอบ แต่ส่วนใหญ่คนที่ชอบเนี่ย คณิตศาสตร์ก็มักจะมีพฤติกรรมในการที่ จะศึกษาคณิตศาสตร์หรือไปตามหาสิ่งที่อยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับมันโดยเฉพาะ เราว่าเทคนิคการเรียนคณิตศาสตร์อะ ต้องแบบ ต้องอย่าหยุดสงสัยต้องแบบต้องอยากเข้าใจต้องอยากพิสูจน์ต้องอยากรู้ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงคือชอบเสร็จแล้วต้องไปตามต่อแล้วก็ หาความรู้จากคนที่เก่งมากๆในแต่ละด้านคือคณิตศาสตร์มีหลายแขนงมากเลยอะเราคงจะเก่งทุกแขนงไม่ได้เราต้องรู้ให้ได้ว่าเราชอบแล้วเราอยากจะไป ทางไหนแล้วในคณิตศาสตร์เดี๋ยวเราเรียนไปเรื่อยๆเราจะรู้แหละว่ามันมีตั้งแต่ optimization graph theory game theory อยากจะสร้างเกมก็อยู่ game theory ชอบไม่พอต้องรู้ด้วยว่าชอบ กิ่งไหนอีกไปหาให้เจอ ใช่ ประมาณแบบนั้นครับ
ผมนึกคำถามหนึ่งขึ้นมาได้ครับผม ไปเห็นว่าอินเดียเนี่ยเขาจะมีเหมือน คณิตของเขาเรียกว่าเป็นเวทคณิตครูไทยคิดว่าแบบ
อืม
มันดีกว่าคณิตที่เราเรียนกันอยู่ในตอนนี้ไหมหรือว่ามันแตกต่างกันยังไง
เราว่ามันเป็นแค่เรื่องเทคนิค เฉยๆเลย เช่น เช่นการคูณการหารอะไรในรูปแบบของเขาใช่ไหม
ครับ
แล้วว่าอยู่ที่คนชอบมันคณิตศาสตร์อะ ในการจะไปหา solution น่ะหรือคำตอบอะ มีบาง problem มีเป็นล้านล้านทางเลือกในการทำเวทคณิตอาจจะเป็นหนึ่งเทคนิคในการทำนำโจทย์ข้อนี้ไปสู่คำตอบใช่ไหมหรือจะใช้คณิตแบบจีนหรือจะเป็น sense ของเราเองก็ได้ที่จะพาอ้อมไปจนเจอ solution เพราะฉะนั้นน่ะ เราไม่สามารถการันตีได้เลยว่าอะไรดีสุดเราต้องยอมรับเราต้องบอกว่า บาง problem อะเวทคณิตอาจจะเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการนำทางไปจนเจอ solution เดียวกันอาจจะเดินทาง5วันกับเดินทางวันหนึ่ง
อืม
เออเพราะฉะนั้นน่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเนี่ยเห็นไหม คือไม่ใช่ว่าแค่ ไม่แค่ว่าจะหยุดความคิดแค่ว่าฉันจะเดินทางตามคิดเพียงเดียวการที่มี รู้เทคนิคของคนนั้นคนนี้เยอะทำให้เรามีเส้นทางในการ solve ปัญหาแบบหลายทางแล้วเราจะเลือกถูกว่าอันไหนแบบมัน optimize ที่สุดแล้ว ใช่มันก็จะดีกับเรามากๆเลยในการ ทำงานอย่างเป็นระบบและเสร็จรวดเร็วเห็นไหมเออ
ส่วน
ไม่มีอะไรดีที่สุด
แล้วส่วนตัวครูชอบใช้ไหนครับ
ส่วนตัวครูเหรอครูใช้ ไม่มีอะไรที่ชอบเลยอะ
อ๋อ
รู้สึกว่าใช้ทุกอย่างแล้วรู้สึกว่าทุกอย่างสำคัญนะเออเราเรียนคณิตศาสตร์อะ จะสังเกตเห็นไหมว่าเราอะจะสอน consent ได้ทุกวิชาเลยเพราะว่า เราไม่รู้สึกว่าตัวไหนไม่สำคัญเลยอะเออถ้าเราอยากจะ เก่งคณิตเราต้องท้ายสุดการจะสร้างงานบางอย่างอะ มันบางทีมันหยิบ ทฤษฎีของเรื่องนี้มา หยิบทฤษฎีของเรื่องนี้มานิดนึงแล้วมาหย่อมๆจนมันสร้างเป็นงานใหม่เพราะฉะนั้นเราแบบถ้าเราขาดอะไรไป บางทีสิ่งนั้นมันไม่เกิดเลย
อืม
อืม
ไม่ได้
ใช่ อืม
อืม
ประมาณนี้ครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณครูมากเลยนะครับ
ครับผมไม่เป็นไรครับไม่รู้ว่าพูดรู้เรื่องหรือเปล่า
ขอบคุณ